วันนี้เกดจะมาบอกเล่าเรื่องของผิวเสีย ดูยังไงว่าผิวเริ่มเสียขาดการบำรุง ฝ้ากระเตรียมบุก สามสัญญาณนี้ล่ะค่ะ ที่จะบอก อย่างแรกเลยนะคะ หน้าหมองคล้ำง่ายมากๆเวลาออกแดด หน้าคล้ำฝ้ากระขึ้นเร็ว อันนี้ต้องระวังเลยค่ะ สอง ผิวหน้าแห้ง บางครั้งลอกเป็นขุย เมคอัพไม่ติดไม่ทน อันนี้ก็อีกหนึ่งสัญญาณเลยนะคะ สาม สิวบุก สิวขึ้นง่ายมากๆ แสดงว่าผิวเรามีอาการแพ้อักเสบ ต้องรีบดูแลเลยนะคะ วันนี้เกดก็อยากจะมาบอกแนะนำทุกคนว่าการทาครีมกันแดดจำเป็นมากๆเลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากผิวเสีย หรือว่าขาดการบำรุง ฝ้ากระถามหาแนะนำเลยนะคะ เกดใช้ตัวนี้ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิว นี่เลย ทาปุ๊บก็เตรียมออกข้างนอกได้เลย และทาซ้ำระหว่างวันทับเมคอัพแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ฝ้าเป็นแล้ว หรือว่าอยากจะบำรุงเพิ่มเติม เซรั่มตัวนี้ค่ะ ตอบโจทย์มากๆ ลดฝ้ากระจุดด่างดำ เติมน้ำให้กับผิวให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น และลดอาการแพ้สารด้วย ใช้เช้าเย็นนะคะ สุดท้ายค่ะ การล้างหน้าที่ดีต้องสะอาดด้วย แล้วก็ไม่แห้งตึง แนะนำตัวนี้เลย สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จหน้านุ่มชุ่มชื้นเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ กับชุดดูแลฝ้าเซตนี้ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ